ช่องนานาสาระบันเทิงสวัสดีค่ะ คลิปน้องไซอัลบลูกับพี่บู้น้องหมาสุดรักของแม่ปุ้มปุ้ยพ่อกวินดูแล้วยิ้มเลย น้องไซอัลบลูลูกชายแม่ปุ้มปุ้ยกับพ่อกวินคลิปน่ารักกับพี่บู้น้องหมาแสนรู้ของครอบครัวโอบกอดน้องน่าเอ็นดู เป็นภาพที่น่ารักมากๆของน้องไซอัลบลูกับพี่บู้น้องหมาสุดที่รักสายพันธุ์เยอรมันเชฟเบิร์ดที่ปุ้มปุ้ยและกวินเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆและเมื่อในครอบครัวมีสมาชิกเพิ่มเป็นน้องไซอัลบลูความน่ารักน่าเอ็นดูของพี่บู้กับน้องไซอัลบลูจึงมีมาให้เห็นอยู่บ่อยครั้งในอินสตาแกรมบูบู.bear ที่แม่ปุ้มปุ้ยได้ลงโมเมนต์น่ารักๆไว้มากมายแฟนคลับหลายคนที่เข้าไปดูแล้วต่างยิ้มไปตามๆกันเลยทีเดียวและหนึ่งในคลิปและภาพที่สร้างรอยยิ้มให้กับโมเมนต์น้องไซอัลบลูกับพี่บู้ที่นั่งเล่นกันอย่างน่าเอ็นดูและช็อตประทับใจคือพี่บู้โอบกอดน้องไว้ในอ้อมอกอย่างแสนรักบอกเลยว่าคลิปนี้เหล่าบรรดาคนเลี้ยงหมาถึงกับกดไลค์และมีลูกน้อยๆกดไลค์ส่งหัวใจให้กันอย่างรัวๆเป็นความรักที่ไม่สามารถบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้เลยจริงๆยิ่งดูยิ่งน่ารักขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ